เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้หน่วยงานต่างๆ อาทิ จังหวัดปราจีนบุรี กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สถาบันเทคโนโลยีเอเชียแห่งชาติ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชุมหารือร่วมกันเกี่ยวกับความกังวลเรื่องสารซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่จังหวัดปราจีนบุรี ทั้งนี้ภายหลังการประชุม นายรณรงค์นครจินดา ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี ได้แถลงยืนยันว่าจากการตรวจร่างกายเบื้องต้นพนักงานทั้ง เจ็ดสิบ คน ยังไม่พบสารซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดในร่างกาย รวมทั้งการตรวจสอบพื้นที่โดยรอบโรงงาน แหล่งน้ำ และพื้นที่เกษตร ไม่พบสารตกค้างเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีอาสาสมัครลงพื้นที่วัดปริมาณรังสีที่ตัวบุคคล แหล่งน้ำ พื้นที่ทางการเกษตรอย่างต่อเนื่อง เพื่อความมั่นใจของประชาชน ซึ่งจนถึงขณะนี้ไม่พบปริมาณรังสีตกค้างใดๆ ประชาชนสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ
มีผลออกมาก็ไม่พบสารที่จะปนเปื้อนอยู่ เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ว่าพนักงานที่อยู่ในโรงงานทั้ง เจ็ดสิบ คนเนี่ยทั้งภายนอกภายในร่างกายนั้นไม่พบ อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยความเป็นห่วงนะครับว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณข้างเคียงล่ะมีผลกระทบบ้างหรือเปล่านะครับ ทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็ได้ตระเวนไปตรวจสถานที่ตรวจทั้งดินทั้งน้ำทั้งอากาศทั้งสภาพแวดล้อมเป็นวงรอบ ห้า กิโลเมตรตามหลักทฤษฎีแล้วก็เผื่อไปอีกถึง สิบ กิโลเมตรนะครับ ซึ่งก็วนกันไปหลายรอบก็ไม่ปรากฏก็ได้ยืนยันเรียนกับพี่น้องประชาชนอยู่
ขณะที่ศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศรีวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกล่าวว่า ศูนย์ปฏิบัติการนิวเคลียร์ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงสูงสุด คือพนักงานในโรงงานกว่า เจ็ดสิบ คน ซึ่งได้ตรวจละเอียดเสร็จสิ้นแล้ว ไม่พบสารปนเปื้อนในร่างกาย ผลการตรวจเลือดทุกรายปกตินอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบสภาพอากาศ ดินและแหล่งน้ำอย่างต่อเนื่องทุกจุด พบว่ายังเป็นปกติอย่างไรก็ตามจะมีการตรวจสอบปริมาณรังสีต่อเนื่องต่อไป จนกว่าสถานการณ์จะเป็นปกติ นิตยา คุณสิม รายงาน